ได้ข่าวว่าหนูสองคนนะคะกับคุณไอซ์เนี่ยชอบร้องเพลงกันทั้งคู่เลยเหรอ
อ๋อค่ะ
เหรอคะแล้วร้องเพลงประเภทไหนกันคะ
ค่ะ ก็ ร้องเรื่อยๆอะค่ะเวลาเราฟังในรถเราเปิดเพลงก็ก็จะร้องตามกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะเพลงสากลหรือเพลงไทยคะส่วนใหญ่
ค่ะ ทั้งคู่เลยค่ะแต่โดยส่วนตัวแล้วซี่เนี่ยจะชอบเพลงภาษาอังกฤษซี่ชอบเพลงภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็เลยคือซี่รู้สึกว่าเออภาษาอังกฤษมันมันใช้เสียงมากกว่าค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออชอบเพลงภาษาอังกฤษแต่ว่าไอเขาก็จะร้องทั้งคู่แล้วเขาจะชอบเล่นดนตรี
เอาเหรอ เหรอคะ อ๋อเหรอ
ไอเขาเล่นเปียโนเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเป็นคนมีความสวรรค์มากเพราะว่าพอเขาแบบจับอะไรปุ๊บสมมติอย่างกีตาร์คือใครให้เพลงอะไรมาเขาก็จะเล่นได้เลย
อื ม โดยที่ไม่ต้องร่ำต้องเรียน
ไม่ต้องเรียนเลยเขาไม่ได้เรียนเลยค่ะใช่
โอ้เก่งนะคะโอ้ไม่เร็วเลยนะคะเพื่อนเล่นกีตาร์เล่นดนตรีเสร็จแล้วเราก็ร้องเพลงอ๋อมันดูดูว่า perfect นะ
ก็ก็ มีมีมีหลายครั้งที่เราแบบว่าเออเขาก็เล่นกีตาร์ก็ร้องเพลงแล้วก็ลงใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออให้แฟนเพลงได้ฟัง
เป็นเป็นเป็นเพลงประมาณนี้ได้ไหมคะฉันมีตัวอย่างค่ะเธอลองดูซิว่าเธอร้องได้สไตล์นี้ไหมคะฉันอยาก
ฮะ
ซี่เนี่ยจะเป็นคนค่อนข้าง
เห็น
sensitive อย่างแบบเวลาดูหนังเศร้านิดนึงนี้น้ำน้ำตาแบบ
<laughs> นี่ไปถ่ายมาจากไหน
พรากออกมาแบบเป็นลิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่วิทนีย์เสียค่ะเขาก็จะแบบดูแบบพวกสกู๊ปที่เอามารีวิวอะไรเงี้ยแล้วก็หันไปเห็นเราหันไปเห็นเขาร้องไห้แล้วก็ตกใจแบบเฮ้ยทำไมอินขนาดนี้อะไรเงี้ยคือก็เป็นเหมือนนักร้องในดวงใจเขาอะค่ะเออจริงๆซี่โชว์อาจารย์
อ๋อ อ้าว โอ้เขาเป็นคนที่มีบุคลิกมากเลยอ่ะ เป็นผู้นำไหมคะเป็นผู้บริหารไหมคะ
เห็นไหมคะบอกแล้วเขาสวย
ยิ่งศักดิ์หน่อยก็ได้นะคะเพลงวิทนีย์ที่ร้องบ่อยๆจะได้ให้คนเขาเห็นว่าจริงๆแล้วเราร้องเก่งขนาดไหน
หน้าเขาใสเขาไม่แต่งอะไรเลยนะคะ
โอ้ยตายแล้วเขาพูดถึงความสามารถเรื่องดนตรงดนตรีมันดูโอเคอ่ะตายแล้วน่ารักเลยอ่ะนะคะจริงๆแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะทราบนะคะว่าหนูหนูร้องเพลงของวิทนีย์ได้ไหมคะ
ร้องได้ค่ะชอบชอบชอบอยู่แล้วอะค่ะ
เหรอคะ ชอบเสียงเขามากเลยเนาะ
ชอบมากชอบเพลงเขา
หนูไม่กลัวเวลาร้องร้องแล้วแบบว่าเออผีหลอกเหรอคะ
<laughs> ไม่มีค่ะ
เหรอคะพลังเสียงหนูได้อย่างเขาเลยเหรอ
ค่ะ ก็ชอบ ก็ก็ได้นะคะแต่ก็ไม่ไม่ได้แบบคืออาจจะไม่ได้แบบ สูงมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะนิดหนึ่งได้ไหมอยากฟังอยากฟังแบบพลังเสียงของเธออะ
ค่ะ อ๋อ
ลองซิลองซิเธอต้องยืนไหมคะเพื่อให้ปอดเอออะไรอย่างเงี้ย
เพลง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งแล้ว
อ่าลองซิอยากฟังนิดนึง
เอาเพลงเอ่อ One Moment in Time แล้วกันนะคะ
อ่าอ่าอ่า
เอ่อ Each day I live I want to be the bay, the day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I broke my heart for every game to test the sweet I face the pain, I rise and fall, yet through it all, this much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are I'd be the way, and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. And in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity.
โอ้ยคุณพระคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ
แนนซี่อาจารย์ขออะไรหนูหนึ่งอย่างได้ไหมคะนี่ขอจากใจจริงฉันไม่เคยขอใครในรายการนี้เลย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูอย่าทิ้งวงการร้องเพลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีดนตรีไม่มีอะไรและไม่มีการเตรียมตัวเลยนี่คือสิ่งที่เป็นความสามารถเป็นพรสวรรค์จริงๆคุณผู้ชมเจ้าขาปรบมือให้น้องของเดียนอีกทีได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยอะค่ะ
แอบร้องผิดด้วยไม่ได้ร้องนานแล้ว
เหรอคะค่ะทีนี้อาจารย์ทราบว่าครบรอบสามปีที่หนูคบเป็นเพื่อนกับคุณไอซ์เนี่ยนะคะหนูก็มีความสุขมีความ
จำ ค่ะ ค่ะ
happy ดีหนูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้เขาหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เหรอคะก็ยังไม่รู้ค่ะแต่ว่าก็
ปกติจะมีกันใช่ไหมนิดๆหน่อยๆ
ก็จะมีจะมีนิดๆหน่อยๆค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นของอะไรใหญ่โตของอะไรแพงมากนะคะบางทีซี่ก็อาจจะทำแบบของเล็กๆน้อยๆแบบให้เป็นเหมือนเป็นที่ระลึกว่าเออครบรอบเรานะอะไรเงี้ยมันจะได้เหมือนเป็นแบบย้ำเตือนคืออย่างน้อยคนเราต้องให้ความสำคัญกับวันพวกนี้นิดนึงอาจจะไม่ต้องแบบแพงหรูอะไรหรูหราอะไรนะคะ
เหรอคะ อืม เพิ่มปีละกะลัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คงไม่ใช่คุณไอซ์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่าเงินทองใช่ไหมคะแล้วหนูพอทราบไหมคะว่าปีนี้หนูจะได้อะไร
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ ยังไม่ได้คุยกันค่ะแต่ว่าก็มีคุยกันว่าเออแบบไปเที่ยวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเพิ่งคือเรายังไม่มีแบบหยุดนานๆเลยอะค่ะเพราะว่าทุกปีจะต้องมีหยุดนานๆแต่ว่าปีนี้ไอซ์เขาก็เพิ่งเอ่อย้ายที่ทำงานก็เลยเหมือนว่ายังยังลาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันว่าเออถ้าช่วงสิ้นปีพอจะแบบไปเที่ยวไหนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้สรุป
อืม เพราะเธออยากไปไหนแล้วตัวเธอฉันรู้เธอต้องมีอยากมีที่ไป
ลังเลอยู่ค่ะเพราะว่าใจหนึ่งก็ปกติสิ้นปีจะต้องไปหาพี่ชายอะค่ะ
เออเออไปเออไปเอาเอก็ได
<laughs> จะต้องไปจะต้องไปแบบซานฟรานไปหาพี่ชายแล้วยิ่งหลานคนเล็กเพิ่งมาล่าสุดเลยใช่
้ เออ อยากไปอุ้มหลานใช่เปล่า
ค่ะ
เหรอคะ
ก็เลยกำลังคิดอยู่เพราะว่าอีกใจหนึ่งก็เออแบบไม่ได้ไปยุโรปอยากไปยุโรปบ้างก็เลยลังเลกันอยู่คุยกันอยู่ค่ะยังไม่ได้สรุปค่ะ
เหรอคะ ยังไม่ได้สรุปนะคะก็พูดไม่ตรงนะคะเดียนว่าน่าจะสรุปแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบเราลองไปดูคลิปนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ ว้าย อีกแล้วเหรอคะ
ก็สามปีนี้ที่จะครบรอบก็คิดว่าจะเซอร์ไพรส์เขาโดยการไปเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่ยุโรปแต่ว่าคงต้องขออุบไปก่อนไปทราบมาจากเพื่อนคนหนึ่งว่ามันมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่น่ารักถ้าเกิดพาเขาไปเขาคงจะชอบอะค่ะขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆทุกอย่างที่ทำให้มาตลอดนะคะก็ซี่ก็เหมือนเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากที่สุดมีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็เอ่อเหมือนเป็นเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้อะค่ะก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างค่ะ
นี่เขาเขินนะเนี่ย <laughs> หน้าตาอย่างนี้นี่เขิน
โอ้ย เดียนน้ำตาจะไหลเลยอ่ะเราไม่ได้บังคับเขานะ
เมืองเล็กๆ เมืองเล็กๆไม่รู้ยังไม่รู้
เมืองเล็กๆมีเหรอ
อันนี้ไม่รู้เลย
เหรอคะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าคุยกันก็คืออเมริกาไปหาพี่ชายกับอาจจะไปยุโรปอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเมืองเล็กๆนี่ไม่แน่ใจละ
เมืองเล็กๆอาจจะเมืองทองธานีหรืออะไรแถวๆนี้เรียนก็คิดไปเองนะคะเมืองเล็กๆเรียนก็ไม่ทราบว่ามันจะเล็กแค่ไหนในสายตาของคุณไอซ์อาเป็นว่าจะเป็นที่ไหนก็ได้ถ้าเราอยู่ด้วยความสบายใจกับคนที่เรารักเราก็คิดว่าที่นั่นมันก็คือมีความสุขถึงแม้เขาจะไม่พาไปไหนเลยจริงไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็อยู่เมืองไทยก็ได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะก่อนที่จะปิดท้ายรายการในช่วงนี้อยากให้น้องแนนซี่ที่รักของเรานะคะพูดนะคะเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จกับการที่ต้องใช้ชีวิตคู่เหมือนกับคนอื่นตามธรรมชาติอย่างเช่นผู้หญิงกับผู้ชายหรืออะไรก็ตามแต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะอาภัพคู่แล้วเราอยู่ไม่ได้บนโลกใบนี้เราลองมองหาใครสักคนหนึ่งหรืออะไรที่อยู่แล้วมีความสุขอย่างที่แนนซี่เป็นอยู่ให้กำลังใจหน่อยดีไหมคะ
ค่ะ ก็เอ่ออยากจะบอกว่าบางทีอย่าไปฝืน อย่าไปแบบ เอ๊ะคิดว่า เฮ้ย เราต้องแต่งงาน เราต้องแบบเป็นอย่างนี้ตามที่แบบเอ่ออดีตแต่ก่อนคนเขาเป็นมากันยังไงอะนะคะ คือเราอยากจะทำอะไรชอบอะไรทำสิ่งที่เราชอบ เพราะว่าอันนั้นนะคือจะเป็นสิ่งผลที่มันได้กลับมาค่ะ มันจะเป็นอะไรที่เรามีความสุขที่สุดนะคะ ก็บางทีถ้ายังยังไม่เจอก็ก็อยู่คนเดียวไปก่อน อยู่กับเพื่อนๆนะคะ บางทีถ้าเราเจอคนที่ใช่ที่คลิก ทุกอย่างมันก็จะดีไปเองอะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนละกันค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด